สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา PLAZA และสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันมีคำวิบัติที่วัยรุ่นชอบใช้ในการแชทในอินเทอร์เน็ตค่ะ ไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ สถานการณ์แรกค่ะ สมมตินะคะว่าดิฉันกำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ค่ะเฮ้ยเธอ กินข้าวยังไง กินด้วยได้ปะงะ งะ แปลมาจากคำว่าอะ ให้ความรู้สึกกวนประสาทเล็กๆค่ะ สถานการณ์ที่สองค่ะ สมมตินะคะว่าดิฉันโทรศัพท์คุยกับแฟนค่ะ โอ้ยรุ่นสไลด์ หาบนไม่เจอเอ้ยเจอ ฮัลโหล เราแค่จะบอกว่าเราคิดถึงจีบีจีบี เราไม่มีอะไรเราแค่จะโทรมาบอกเธอว่า รักนะจีบีจีบี จีบีจีบีแปลมาจากคำว่าจุ๊บจุ๊บซึ่งก็หมายถึงจุ๊บจุ๊บนั่นเองค่ะ สถานการณ์ที่สามสมมตินะคะว่าดิฉันเป็นจิ๊กกี่ชอบแซวผู้ชายอยู่ที่ทางสามแพร่งค่ะว้ายผู้ชายคนนั้นนะหัวล้านนะเจ้าหัวล้านก็รักนะ วิว มากับใครอะแฟนหรือเปล่า วิววิวเป็นการโห่แซวให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านรู้สึกเขินค่ะสถานการณ์สุดท้ายค่ะตัวเองเขาอยากกินขี้หมา งุ้งงี้งุ้งงี้ ซื้อให้เขาหน่อยได้ปะงุ้งงี้งุ้งงี้แสดงถึงการออดอ้อนน่ารักเบลเบลค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วไงสวัสดีค่ะ